ขณะที่สวสรรหาออกมาชี้นะคะว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีนั้นไม่มีอำนาจในการเจรจาคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะโดยอ้างค่ะว่าเป็นไปตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญนะคะที่ให้การเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์เป็นโมฆะ ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ดำรงตำแหน่งรักษาการนายกรัฐมนตรีเพื่อให้มีการเดินหน้าจัดการเลือกตั้งให้เกิดขึ้นในวันที่ 20 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งในกรณีดังกล่าวนายคำนูณสิทธิสมานสวสรรหาได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวระบุว่านายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลปฏิบัติหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีไม่สามารถทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้ทุกเรื่องโดยเฉพาะการเดินหน้าจัดการเลือกตั้งเนื่องจากพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2556 มาตรา 5 กำหนดให้นายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้รักษาการตามพระราชกฤษฎีกา ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเรื่องของการเลือกตั้งที่ 2/2557 ที่วินิจฉัยโดยเสียงข้างมากให้การกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เป็นอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบร่วมกันของนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เช่นเดียวกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 5/2557 ก็วินิจฉัยว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภาพุทธศักราช 2556 เฉพาะในส่วนของการเลือกตั้งทั่วไปวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้นการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่ทดแทนจึงเป็นอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบร่วมกันของนายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งรักษาการนายกรัฐมนตรีจะทำหน้าที่แทนไม่ได้ซึ่งรัฐธรรมนูญมาตรา 180 วรรค 2 จึงกำหนดให้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีโดยเร็ว